เขาจะเป็นแบบเอ่อเนื้อปลากระพง แล้วก็จะแบบเป็นพวกทะเลนะคะ เริ่มต้นคือห้าสิบบาท นี่บอกร้านราชาลูกชิ้นเท็กซัส
ราคาส่งราคาต่างหากครับผม
สมมติใครที่เกียจทอดก็มาซื้อกับพี่เขาราคาแพ็ค
จ้าราคาส่งค่ะ
แล้วก็ลาบทอดก็มีชุดละห้าสิบบาท
จ้า
<laughs> นี่อันนี้เป็นร้านอาหารเหนือหนุ่มเหนือ
ได้จ้าเหนือจ้า
นี่เขามีอาหารเหนือใครที่แบบว่าชอบทานอาหารเหนือนี่ ตลาดโชคชัยสี่มี ลูกค้ารอเต็มหน้าร้านเลย อันนี้ขายทุกวันไหมคะพี่
ทุกวันครับผม
ช่วงเย็นใช่ไหมคะ
ครับ
เขาก็จะมีน้ำพริก โอ้ หลายเมนูมาก แล้วก็มีเป็นแบบผักสดอะให้แบบว่าเราเลือกได้ เอาขนมครกอย่างเดียว กล่องนึง แล้วก็อันนึงเอารวม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันขนมครกอย่างเดียวคืออะไร
คือแป้งพี่เขาหอมมากเลย อันนี้คือดับกลิ่นนะแบบ
ใช่ คือแป้งแบบเป็นเค้กเลยดีๆเลย
ขายที่นี่ประจำเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ทุกวัน
ใช่ทุกวันเลยครับ
มีทั้งสุกี้ทั้งโจ๊ก อันนี้เขาบอกว่าเป็นกะหรี่ปั๊บทำเองทำสด เขาจะมีหลายไส้มากเลยอ่ะ นี่อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพ็ญจันทร์ อันนี้เป็นร้านแอนเต้าหวยเฉาก๊วยบัวลอยน้ำขิง